อาหยี นี่ โกรธฉันเรื่องอะไร
ฉันไม่มีอะไรจะคุยด้วยหรอก
ทำไมไม่มีเราฉันถามว่าโกรธฉันเรื่องอะไร
ปล่อยฉันนะที่นี่ห้องน้ำผู้หญิงนะเดี๋ยวก็ถูกจับหรอกแปลกจริงๆ
นี่ถ้าจะบ้าแล้วมั้ง
ตายใคร
อ่านหนังสือออกหรือเปล่าที่นี่ห้องน้ำผู้หญิงนะ
บอกฉันสิจะทำอะไรให้โกรธนะฮะอาหยี
ได้ได้ห้องน้ำผู้หญิงอ่ะ
อาหยี
อุ้ยประสาทจัง
อาหยี
สงสัยจะเป็นบ้า
อาหยี
อุ้ยคนบ้า
จริงๆด้วยบ้าจริงทุเรศทำได้
แย่จังเลย
นี่อาหยีไม่ต้องหลบหน้าฉันอีกเนอะฉันอยากจะรู้เรื่องระหว่างเรามันเกิดอะไรขึ้นเหรอไม่งั้นไม่เป็นแบบนี้หรอกนะ
ก็ได้เก่งจริงก็ตามมาสิ
ฉันอยากรู้เกิดเรื่องอะไรอ่ะ นี่ฉันอยากรู้บอกฉันรู้ได้ไหม
ช่างเหว่ยเจี๋ยขอให้ฉันอยู่คนเดียวได้ไหม
ฮะ ถ้าเธอไม่ยอมบอกฉันก็ไม่ยอมอยู่เงียบๆหรอก อาหยีฟังฉันพูดก่อนได้ไหม
อะไรกัน เอ๊ะ ทำไมเขา
อาหยี
เขาจีบกันดังจัง
บอกให้ฉันรู้เธอน่าโกรธเรื่องอะไรอ่ะ
จุ่งเขา
อย่าเพิ่งไปสิ ใช่ฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนไม่รู้จะเอาใจผู้หญิงอะถามตัวเองบ้างหรือเปล่าอะฮะ
พอแล้วเพราะคุณไม่คิดว่าจะเป็นเพื่อนหญิงอะสิ
ทำไมคิดว่าฉันไม่คิดว่าเธอเป็นเพื่อนหญิงเหรอ ฉันไม่คุยกับเธอเหรอฉันไม่พาเธอไปเที่ยวเหรอ
ใช่ว่าฉันพูดก็ถึงยอมจับมือฉันไปดูหนังก็ดูครึ่งเรื่องก็หลับไปแล้ว
นี่อย่าทำเป็นเด็กเลยนะ เรื่องแค่นี้โกรธฉันด้วยเหรอ
นี่เป็นเรื่องเล็กนักเหรอฉันถูกคนร้ายจับก็เป็นเรื่องเล็กด้วยอย่างนั้นเหรอคิดดู
แล้วตอนนั้นเธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นห่วงเธอแค่ไหนเมื่อฉันพบเธอเธอก็ไม่ยอมพูดกับฉันจะให้ฉันพูดอะไรอ่ะ
ก็ฉันโทรเรียกตั้งหลายครั้งทำไมไม่โทรตอบมาล่ะ
ก็วิทยุฉันเสียไปนี่นะเจ้าหญิง
อ๋อโทรศัพท์ก็เสียด้วยเหรอ ฉันโทรไปบอกแม่คุณให้คุณไปที่โรงพักฉันรอคุณอยู่ทั้งคืนเลย
โธ่ใครจะไปรู้ว่าเธอรอฉันทั้งคืนเล่า นี่ฉันเห็นว่าคืนนั้นมันดึกแล้วไม่อยากรบกวนให้ตื่นเท่านั้นเอง
努力上。公路不必去搶，不必緊張，也不。